สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูวิธีการรับมงกุฎเพชร Ruby Star Crown กัน ซึ่งจะเป็นตัวมงกุฎที่เน้นสีแดงทั้งชิ้นเลยนะครับ และเมื่อเราใส่ตัวนี้นะครับ เราจะดูแบบว่ารวยมากๆเลยนะครับโอ้โห <laughs> ใครชอบมงกุฎที่เป็นสีของอัญมณี ruby เนี่ย มาดูวิธีการรับในคลิปนี้กันได้เลย และ map ที่เราจะเข้าไปรับ Limited Item กันนะครับ จะเป็น map ของ AFK for UGC ซึ่งในตัว map นี้จะเป็น map ที่เราเก็บแต้มกันแบบชิวๆอีก map หนึ่งนะครับทุกคน และขั้นตอนในการซื้อนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่ร้านค้า UGC ตรงนี้ได้เลย แล้วเลือกไปที่ตัวมงกุฎ Ruby Star Crown ข้างล่างนะครับสำหรับตัวไอเทมตัวนี้นะครับจะมีจำนวนเหลืออยู่ที่ 1,937 ชิ้น และราคาในการซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ 95,000 แต้มเวลานะครับทุกคนสำหรับวิธีการเก็บแต้มเวลาหรือแต้ม AFK เนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆปล่อยตัวทิ้งไว้เฉยๆในแบบนี้แต้มเวลามันก็จะขึ้นเรื่อยๆเลย หรือถ้าใครขยันหน่อยนะครับให้เรา double click ตรงนี้ได้เลยนะครับยิ่งคลิกคะแนนก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน และการตรวจเช็คแต้มนะครับว่าตอนนี้เรามีแต้มอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ยให้ดูตรง leaderboard ด้านขวาบนได้เลยครับจะมีจำนวนแต้มของเราคอยอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งใน map นี้นะครับจะมีไอเทมแบบเท่ๆในอัปเดตกันมากมายเลยนะครับถ้าเพื่อนๆว่างเนี่ยสามารถปล่อยตัวมา AFK เพื่อเก็บแต้มใน map นี้กันได้เลยนะและในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายจ้า